ลุงลุง
รณรงค์วันอนุรักษ์มรดกไทยครับสองเมษายน
เป็นวันที่สองเมษายนทุกปีครมเมื่อปีสองแปดมีมติให้เป็นวันอนุรักษ์มรดกไทย เพื่อเฉลิมฉลอง
บอก
สมเด็จพระเทพครับ
นี่นะ
ให้กิจ การดำเนินงาน ปีนี้เราจะรณรงค์
ภาพ
ให้สี่ภาค แล้วก็พระองค์ก็เป็นองค์เอกลักษณ์ราชูปถัมภกมรดกวัฒนธรรมไทย
จำไม่มี
ครับท่านนายกครับ
มีโรค
นี่ระบำโบราณคดี แล้วก็สืบทอดเราจะแสดงเป็นสัปดาห์ที่สังคีตศาลาในพิพิธภัณฑ์พระนคร
ตามยุคตามสมัยเหรอ
ทั้งหมด
ไทย ลพบุรีเชียงแสน
สุโขทัย
สุโขทัยจบละ
ท่านนายกครับ
นี่คือหลายร้อยปีไปแล้วนะลูกนะ
ชุดแต่งกายนี่ก็
เมื่อยเขาศึกษาจากใครล่ะ
คณะสองคณะในสงกรานต์ค่ะ มีเด็กสนใจมากกว่า สองพัน คนค่ะ วันนี้ได้นำผู้แทน
มาโลก
เพลง
ไหนทำให้ลุงดูสิ อ้าวไหนทำเป่าให้ดูสิ
เป่าเลยเป่าเลย
เป่าเลยเป่าพร้อมกันป่าเพลงเดียวกันไหม
หนึ่งสองสาม
ก็ดี
เปิดเลยครับเปิดเลยนะครับ
มองหน้ามองหน้ามองหน้าตาสดใส ยิ้มไม่ได้ก็ทำหน้าหน้าตา
เอ่อน้องมังกรค่ะโรงเรียนมังกรแล้วก็โรงเรียนวัดดุสิตค่ะ ค่ะ
อืม เร็วเสร็จแล้วเนี่ยฝึกกี่วันเนี่ย
ห้าวัน
โอ้ยเก่งแล้วห้าวันลุงฝึกมาตั้งห้าปียังไม่ได้เรื่อง ลุงก็มั่วไปเรื่อยอะ แต่ชอบดนตรีนะเนี่ยแสดงว่าพวกเรามีพรสวรรค์นะลูกนะ บางทีเราก็หาตัวเองไม่เจอแต่ครูอะไรต่างเขามาฝึกให้นะเป็นนโยบายที่รัฐบาลนี้พยายามจะส่งเสริมนะลูกให้คนรุ่นหลังเนี่ยไม่ลืมวัฒนธรรมไทยใช่ไหม ถ้าลุงถามคนพวกนี้นะ เขาไม่รู้หรอกว่ารู้เป็นเพลงอะไรแต่ลุงรู้ข้าวข้าวกินกล้วยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
รู้ไหมรู้ไหมเพลงอะไร ข้าวข้าวกินกล้วยรู้จักป่ะ มาหาลูกกันเลย
ใจเดินลุกครับ
เอาเพลงง่ายๆ เธอเรามาใช้ดิ เดี๋ยวจะไม่ได้หรอก เล่นเป่าดังก็เก่งแล้ว
สอนเราคิดก็เลย
ก็มาไล่โดเรมีฟาซอลลาซีรู้ไหม เดี๋ยวว่ากัน
นายกหาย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 ปวดตาแล้วเหรอ ไม่ใส่แว่น
เขาบอกว่าหากเราทุกคนโยนความหวังของเราขึ้นไปบนอากาศเนี่ย ความหวังความฝันบนอากาศมันก็เหมือนกับปล่อยว่าวไปตัวอะ ไม่รู้มันจะนำอะไรกลับมาเหมือนกันนะ นะลูกนะเพราะนั้นเราต้องทำเองอยากได้เราต้องทำเองก่อน ทำด้วยตัวเราเองก่อนความภูมิใจมันก็จะเกิดอะไรเกิดคนก็จะเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือได้บางทีปล่อยถ้าสมมติปล่อยความหวังความหวังไปว่ามันจะดีอย่างนี้บางทีมันก็เหมือนเบ้าอ่ะมันลอยไปไหนก็ไม่รู้เข้าใจว่า บางทีมันก็ไม่ขึ้นมันก็ตกลงดินหรือแม้แต่พันเสาไฟฟ้าได้ยัง ใจที่ผมพูดไหมลูกแปลความหมายเขาแบบนี้นะ ไปลูกนี่คือความหวังของประเทศนี่คืออนาคตประเทศจริงๆถ้าลุงไม่ทำให้ก็ไม่จะทำไงอ่ะ
ครับปูเชิญด้านในเลยครับ
ต้องทำเอง
เข็มตราสัญลักษณ์ครับเนื่องในงานบรมราชาภิเษกนะครับ
เด็กก็ให้มา
วันที่สามสิบเอ็ดมีนาครับสองหมื่นเข็ม แล้วก็จำหน่ายให้ประชาชนทั่วไป
จับจอง
จับจองทางไปรษณีย์ทั่วประเทศครับ
ถวาย ถวาย
มาถ่ายรูปด้วยกันเชิญเชิญออกมาข้างล่างเลยครับเชิญทั้งหมดเลยครับเชิญ
เนี่ย
โอเคครับครับ
ขอบคุณขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณทุกคน กล้องดีครับ อะไร รายการอะไรนะ แผนที่
เป็นโครงการส่งเสริม
ผมไม่มีการทำ
ชีวิตมีงานทำครับอันนี้เริ่มมี เป็นสิบสองล้านคนนะครับ
เจ็ดชั่วโมง
ครับ อันนี้เป็นประกาศจำนวนนะครับ นะครับแล้วก็ปีนี้รับแสนคนครับแสนคนนี้รับแยกเป็น สองหมื่นเป็นเป็นเป็นในเรื่องของแรงงานในระบบนะครับอีกแปดหมื่นเป็น อันนี้จะจะรวมกลุ่มแล้วก็มีการกู้กองทุนแล้วก็เรื่องการตลาดนะครับ
ขายเรียนแล้ว
มีครับมี
ขายดีไหม
ดีครับ
ขายได้ดี
จอง
ครับ
ขายขายปลีกสามสิบเอ็ดมีนาคนละสองเข็มส่งไปรษณีย์
เราก็ครับ วันหลังก็ลองออกแบบ
ทั่วประเทศทั้งระบบ walk in และออนไลน์นะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด และก็ยี่สิบแปดเมษายน
ทำด้วยนะ เออสวย
ไม่ จองผ่าน
นี่คือเราไม่ใช่ตุ๊กตาเดียวเราได้ได้สร้างงานตรงนี้อีกกล่อง
แล้วก็เฉลี่ยกลุ่มนี้ก็อยู่ที่วันคนละ
เดือนละ
ครับ
ก็ดีขึ้น อะไรได้ด้วยนะ ก็ได้ วันหน้าเราเราประสานกัน
<laughs> จองออนไลน์ก็ได้เลย
ผลิตภัณฑ์ นะไม่ใช่แค่ตัวตุ๊กตาไม่ใช่แค่คนชราทำได้ใช้คนมีอายุทำได้เรื่องของกล่องเรื่องของ
รัฐมนตรีนะครับ
ประกอบ packaging packaging ลองดูที่ว่า
เก้า
วันหน้าข้างในเนี่ยใช้อะไรไปอีกใช้วัสดุที่เป็นพืชเป็นอะไรต่างๆเลย เรียนแบบ ให้เราอ่ะ ชอบสีฟ้าพอดีเลยมั้ง อ่าผู้สูงอายุ เราไม่ เหรอ อันนี้เหรอใหญ่นะ อันนี้ใส่ผู้หญิงเข้าไปทำงานใส่เอกสาร อ่าซื้อไปสองใบ นี่ก็สวยอ่ะซื้ออีกใบอ่ะ ซื้อ ให้กำลังใจ อันนี้ใหญ่ไหมมั้ง ใหญ่ไหมป่ะ ผู้หญิงว่าไง ซื้ออีกใบอ่ะ เนี่ย แหนมันเลือกตั้งไปแล้วเหรอ อ่ะแล้วถ่ายรูปกันนนทบุรี หนึ่งในส่วนความคิดของเรานะเราเคยเราเคยเอาไปแพร่ข้างนอกเขาบอกว่าบางทีเนี่ยดอกไม้ใหญ่เกินไปเนี่ยมันก็ใช้ยาก ไม่ใช่ไม่สวยนะเขาบอกมันใช้ยากในวาระต่างๆเพราะเราดูที่ดอกให้มันเล็กลงได้ไหม อ่าอันนี้กำมีกระเป๋าเล็กลง แต่ดอกไม้เขาบอกให้มันเล็กลงนิดนึงเป็นช่อเล็กๆได้ไหมทำนองนี้นะอย่างอื่นก็ใส่ลายเข้าไปอาจจะลายที่ผ้านะจ๊ะ อืมแล้วเธอต้องไปเปิดดูว่าถ้าเราจะขายต่างประเทศใช่ไหมเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะประเทศโน้นประเทศนี้เขาชอบอะไรเช่น ทางยุโรปเขาชอบลายอะไรดอกกุหลาบใช่ไหมถ้าญี่ปุ่นชอบอะไร ญี่ปุ่นชอบไอ้ ซากุระอะไรเล็กๆเนี่ยแต่เราเอาของเรา เอาออกแบบของเราเอง จ้า อืมนี่ได้อะไรอ่ะไม่ใช่ที่ยกซื้อๆไปเนี่ยแล้วยกเอาไปแจกคนอื่นเขา เวลาแขกต่างประเทศมาไง เวลาแขกต่างประเทศมานายกก็มีอะไรของอะไรบอกก็ของเราเนี่ยเขาก็ภูมิใจเอ้ยมาจากไหนบอกประเทศไทยนี่แหละ นายกก็ประชาสัมพันธ์ให้เนาะ ตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ ซื้อไป ซื้อไปซื้อไป สวยดีแต่ดอกให้มันเล็กนิดนึง พอนี้มันลดลงไอ้พื้นที่จะเหลือว่างขึ้นเราก็ทำลายอย่างนี้ปักปักลายเส้นไป แล้วเราทำแบบของเราเออ ดอกกุหลาบทิวลิปดอกซากุระดอกอะไรพวกนี้แล้วเราจะได้ขายต่างประเทศได้ แล้วที่ส่งไปให้ประกวดไปที่มหาไทยดูดิ ไปเป็นโอท็อปได้ไหม เอาที่ถ่ายรูปยังอ่ะ มาสาวๆมา นี่แหละนี่คือคือสิ่งที่เราทำอันนี้คือฝีมือเรา แล้ว
ด้านนี้ค่ะท่าน
โอ้ยสินค้าเยอะจริงวันนี้
ก่อนอื่นค่ะท่านที่ชั้นในจะเป็นอย่างนี้
iPad นะ
ค่ะท่าน
นี่ดูขนาดให้มันได้นะถ้าจะใส่ iPad ก็ขนาดต้อง iPad อะ
อันนี้ อันนี้
แล้วก็ลายเล็กหน่อยนะคะ
อันนี้
ดูลายดูสีสีนี่
แรงบันดาลตรงนี้นะคะท่าน อยากพรมเช็ดเท้าทอลาย แล้วก็มาพัฒนาเป็น
กระเป๋า หนานะ
ค่ะ
แต่คือว่าต้องดูไอ้พวกนี้ให้ดีเสีย เนี่ยพวกดิบเนี่ยนะ หรือพวกหนังเหนือต่างๆบางทีหนังเทียมบางทีก็ราคามันก็ถูกดีอ่ะแต่มันต้องมีหนังแท้บ้างที่ราคามันจะ ใช้ได้ใช่ไหมเราจะได้เพิ่มมาเติมกันของดีของถูกนะจ๊ะ
นี่ก็จะเป็นสินค้าตัวใหม่เข็มปัก
นี่ handmade มา ลูก พัฒนาต่อนะจ๊ะ
ค่ะท่าน
การพัฒนาที่เร็วที่สุดคือ คือดู ดูคนอื่นด้วย
ขอให้พัฒนาต่อ การพัฒนาที่ดีคือดูคนอื่นช่วย
ขอบคุณกระทรวงแรงงานขอบคุณทุกคนนะ
ขอบคุณท่านผอทั้งหลายด้วย
ให้เราไปด้วยกัน เราขับเคลื่อนไปด้วยกัน รัฐบาลทำคนเดียวไม่ไปหรอก เราต้องเราต้องทำไปด้วย